พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงกายอันนี้ซึ่งเป็นที่ประชุมมหาภูตทั้งสี่อันได้แก่ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ซึ่งมีบิดามารดาเป็นแดนเกิดเติบโตขึ้นเพราะการทำนุบำรุงด้วยอาหารต่างๆ เป็นกายที่จะต้องแตกทำลายเป็นธรรมดา ก็ควรจะพิจารณาให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ครั้นแล้วได้ทรงแสดงเวทนาสาม คือเมื่อบุคคลเสวยสุขเวทนาในเวลาใด เวลานั้นก็ย่อมไม่ได้เสวยทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาเสวยทุกขเวทนาเวลาใด ในเวลานั้นก็ไม่ได้เสวยสุขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา เสวยอทุกขมสุขเวทนาเวลาใด ในเวลานั้นก็ไม่ได้เสวยสุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรือรับเวทนาทีละอย่างในเวลาหนึ่ง เวทนาทั้งสามนั้นก็เป็นของที่ไม่เที่ยง เป็นของที่มีการปรุงแต่ง เป็นของที่อาศัยเหตุเกิดขึ้นมีความสิ้นไป เสื่อมไป คลายไปได้ จนถึงดับไปเป็นธรรมดา เมื่อพิจารณาให้เห็นความจริงในเวทนาดังนี้ ก็จะเกิดนิพพิทา วิราคะ วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ เหมือนดังที่แสดงในอนัตตลักขณสูตร เมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมนี้แก่ทีคณะปริพาชกนั้น ท่านพระสารีบุตรได้นั่งถวายงานพัดไปพลางฟังไปพลาง และพิจารณาตามเห็นว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสให้ละให้สละคืน เพราะความรู้จริงเห็นจริงในธรรมเหล่านี้ เมื่อพิจารณาอยู่ จิตก็พ้นอาสวะ เพราะไม่ยึดมั่น ส่วนทีคณะปริพาชกเพียงแต่ได้ดวงตาเห็นธรรมและท่านแสดงว่าปริพาชกนั้นก็เป็นหลานของพระสารีบุตรได้เฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะไปสืบฟังข่าวของพระสารีบุตรว่าเมื่อบวชแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างจึงได้ไปเฝ้าและได้ทูลถามพระพุทธเจ้าถึงทิฏฐิคือความเห็นของตน เป็นอันว่าไม่ชอบใจอะไรทั้งนั้น เท่ากับว่าเป็นการปฏิเสธว่าไม่ชอบใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยแต่ก็ไม่ปฏิเสธโดยตรง ยกเอาทิฏฐิขึ้นมาว่าให้คลุมไปถึง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมนะครับรายการที่จะสนทนาธรรมะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมีความรู้นะครับเพื่อจะทำให้พื้นที่รอบตัวของท่านเป็นแผ่นดินธรรมครับวันนี้เรายังได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวราภรณ์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามวรวิหารมาร่วมสนทนาธรรมครับกราบนมัสการครับ
สาธุเจริญพร
ท่านเจ้าคุณครับวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องมงคล38นะครับมงคลที่ทำให้ ธรรมะที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิตนะครับ
สาธุ
เราสนทนามาถึงมงคลที่30แล้วครับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสนทนาธรรมตามกาลครับ
อ่าฮะ อืม
ทำไมพระพุทธองค์ถึงบัญญัติเรื่องนี้ไว้ครับ
เพราะว่าการสนทนาธรรมเนี่ย
ครับ
มันเป็นมงคล อย่างสูง
ครับ
การที่คนเราจะสนทนาธรรมกันได้เนี่ย เราก็ต้องมีพื้นฐาน
ครับ
ในทางธรรมะ มีความรู้ในด้านธรรมะที่จะมาสนทนากันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สนทนาเนี่ยมันก็จะไม่มีแรงกระตุ้นให้เราต้องค้นคว้าต้องค้นคว้าต้องศึกษาต้องปฏิบัติแต่เมื่อเราจะต้องสนทนากันเนี่ยเราก็จะต้องค้นคว้าก่อนต้องฝึกตัวเองก่อนต้องเรียนรู้ก่อนจึงจะเอาองค์ความรู้เนี่ยที่ตกผลึกเนี่ยมาสนทนากันได้
ครับ ครับพอพูดถึงคำว่าสนทนาก็อาจจะทำให้ต่างจากหัวข้อที่ผ่านมา
ฟังธรรมตามกาล
ครับ
ใช่
เพราะเรื่องนั้นคือการฟังแต่พอสนทนาแล้วแปลว่าต้องมีอย่างน้อยเนี่ยต้องมีคู่สนทนานะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เขาเรียกว่าจะต้องมี eye contact กันต้องเรียกว่าต้องนั่งอยู่แล้วก็ต้องคุยกันไปคุยกันมาเพราะนั้นมันจะเพิ่มความเข้มข้นมากกว่าถ้าฟังอย่างเดียวเนี่ยมันก็ได้อยู่แต่ว่าอีกคนหนึ่งจะไม่ได้
ครับ
acting
ครับทีนี้
ใช่ไหม อืม
โห มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เราสนทนาธรรมเนี่ย
อ่าฮะ อืม
แสดงว่าทั้งสองฝ่ายต้องมีความสนใจต้องมีความรู้ที่จะอาจจะมีฝั่งนึงอาจจะความรู้ไม่เท่ากับอีกฝั่งนึงแต่ต้องมี
อืม อืม อืม
ความสนใจที่จะฟังแล้วก็ ร่วมสนทนากันนะครับ
ใช่ที่สำคัญก็คือการสนทนาธรรมเนี่ยจะต้องมีจิตที่เป็นกุศลด้วยเป็นสมาธิด้วยถ้าหากว่าจิตไม่เป็นกุศลหรือไม่เป็นสมาธิเนี่ยกลายเป็นการโต้แย้งกันการขัดแย้งทะเลาะกันได้นะ
ครับ ครับ
ใช่ เราเคยเจอนะคุยกันไปคุยมาทะเลาะกันเลย
เพราะบางทีถ้า ความรู
ใช่
้ ต่างฝ่ายต่างอวดกันในองค์ความรู้ที่มี
อ่า ใช่ใช่ จิตไม่เป็นกุศลเนี่ยอันตรายใช่
ครับ นะก็จะ
อืม
ทะเลาะกันได้ทีนี้การสนทนาธรรมเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะทำให้เกิดในเรื่องของ ปัญญาในสิ่งที่
ใช่ อืม
เกิดเป็นผลของการสนทนานะครับทำไมและในความสำคัญตรงนี้ครับว่าสิ่งที่เราสนทนาเพื่อให้เกิดปัญญาเนี่ย
อือหือ อืม
เราควรพูดคุยกันเรื่องอะไรครับ
เราควรจะพูดในเรื่องที่มีประโยชน์
ครับ
เอาไปใช้ได้จริงแล้วก็ไม่นอกธรรมนอกวินัย
ครับ
อันนี้สำคัญมากไปคุยถึงเรื่องเล่นหวยไปคุยถึงเรื่อง ดนตรีลิเกอะไรนะมันก็ได้อยู่แต่มันทางโลกจิตมันจะไม่หลุดพ้นจิตไม่สงบต้องคุยอยู่ในกรอบของธรรมะที่จะขัดเกลากิเลสของเรานั้นให้บริสุทธิ์ให้จิตใจสงบให้เกิดปัญญาอันนั้นคือสิ่งจำเป็นในการสนทนาธรรมตามกาล
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เป็นมงคลชีวิตการสนทนาต้องสนทนาในสิ่งที่ดีๆครับ
อืม ใช่ มีประโยชน์ต่อจิตใจต่อการใช้ชีวิตของเรา
ครับ
อ่า
ถ้าคู่สนทนาเนี่ยยังไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้แหละครับเราเริ่มต้นยังไงดีครับที่จะชวนเขามาเป็นคู่สนทนาของเราที่จะสนทนา
อืม อืมฮึ
ธรรมกันเนี่ยฮะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก
ครับ
เพราะว่าการพูดธรรมะเนี่ยไม่ใช่ของง่าย
ครับ
นะเพราะว่ามันจะต้องมีองค์ความรู้นั้นบางท่านเราอาจจะอยากจะคุยกับเขาแต่เขาอาจจะไม่มั่นใจในองค์ความรู้ของตัวเอง
ครับ
ไม่มั่นใจในธรรมะที่จะคุยจะสนทนาเนี่ยนั้นมันก็จะต้องแสวงหาบุคคลที่มีความสนใจในเรื่องนี้แล้วก็มีองค์ความรู้แล้วก็มีความ
ครับ
กล้าที่จะแสดงออกที่จะพูดจะคุยจะแบ่งปันความจริงการแบ่งปันธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นมงคลมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราสนใจต่างคนต่างสนใจเนี่ยแต่มีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันเนี่ยพอเรามาแชร์ริ่งกันมาแบ่งปันกันเนี่ยมันเป็นประโยชน์อย่างมากเลย
ครับ
อย่างอาตมาภาพเนี่ยเคยคุยกับคนที่เขาประพฤติดีปฏิบัติชอบนะ พระด้วยกันนี่แหละ
ฮะ
รู้สึกว่าคุยแล้วมีความสุขอะคุยแล้วไม่อยากหยุดคุยแล้วเพลินแล้วได้องค์ความรู้ตลอดเวลาหรือว่าแม้แต่การฟังก็เหมือนกันนะไม่เฉพาะคุยบางทีเขาคุยกันแต่เราฟังอยู่เนี้ย
ครับ
ก็ได้องค์ความรู้มากมายถ้าเราตั้งใจฟังยกตัวอย่างเช่นพระพรหมบัณฑิตเนี่ย
ครับ
วัดประโยงสวาทเนี่ยเวลาท่านพูดท่านบรรยายแล้วเราสนทนากับท่านเนี่ยเราจะได้ความรู้ ใหม่ๆได้องค์ความรู้ที่แบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะเทคนิคต่างๆเนี่ยได้เยอะมากเพราะฉะนั้นการคบบัณฑิตที่มีองค์ความรู้และสนทนาธรรมกับท่านเนี่ยสุดยอดมาก
ครับ เราเองก็จะเก่งขึ้นฉลาดขึ้นทุกวันนะครับ
ใช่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 
จริงๆอย่างถ้าเป็นใน
อืม
โรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสให้
อ่า
นิมนต์พระมาร่วมสนทนาธรรมกับเด็กๆผมเห็นว่าเรื่องที่เด็กๆสนใจอาจจะเป็น
ใช่
พุทธประวัติอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่เล่ากันได้
อ่า
มีหลายฉากหลายตอนที่ทำให้
โอ้ เยอะมากใช่
แล้วก็สอดแทรกความรู้สอดแทรกธรรมะไปเรื่อยๆ
ธรรมะ องค์ความรู้ ใช่ใช่
การฟังเรื่องพวกนี้บ่อยๆครับพอมันซึมเข้ามา
อืม
ในใจในร่างของเราแล้วเนี่ย
อืม
อานิสงส์ที่เกิดขึ้นจะทำให้ผู้ฟังที่เรามาร่วมสนทนาธรรมเนี่ยครับมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
จิตใจน้อมไปในทางธรรมะ
ครับ
จิตใจน้อมไปในทางธรรมจิตใจอ่อนโยนแล้วก็มีความใฝ่ดีมีวิริยะในการทำดีมากขึ้นอย่างพระใหม่บางรูปเนี่ยอาตมาเคยดูพระใหม่
ครับ
เวลาที่ท่านมาบวชอะไรเนี่ยว่างๆ ท่านก็มานั่งคุยกับเรา ท่านก็อยากให้เล่าเรื่องพุทธประวัติตอนนั้นตอนนี้เรื่องประสูติเรื่องตรัสรู้เรื่องปรินิพพานเรื่องแสดงธรรมเรื่องออกบวช
ครับ
เรื่องผจญมาแล้วก็แต่ แล้วก็เราพอเล่าให้ท่านฟังท่านรู้สึกว่าท่านแบบ ท่านมีความสุขเลยท่านก็บอกว่าไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้อย่างละเอียดละออขนาดนี้แล้วก็มีกำลังใจที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบอยากบิณฑบาตอยากโปรด ชาวบ้านเหมือนพุทธเจ้าอ่ะพุทธเจ้าเสด็จออกโปรดเวลาเช้าตรู่บอกโอ๊ยบิณฑบาตเหมือนพุทธเจ้าเลยเลียนแบบพุทธเจ้าเห็นไหมอยากจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยากจะเป็นคนมีประโยชน์อยากจะทำประโยชน์ให้สังคมอยากจะช่วยเหลือมนุษย์ความรู้สึกมันเกิดขึ้นได้นะมันมีพลัง
ครับ ครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราฟังเรื่องนั้นบ่อยๆจนเราเองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม อ่า
ในเรื่องนั้นเนี่ย
อืม
เราเองก็จะมีความมั่นใจในการไปเล่าต่อ
ใช่ใช่
เราก็จะไปเอาสิ่งที่เราได้ยินมาได้สนทนาเนี่ยไปสนทนากับคนอื่นสิ่งเหล่านี้ก็จะต่อเนื่องเป็น
อ่า อืม ใช่
ทอดๆไปนะครับมัน่
อ่าใช
ทีนี้สิ่งที่ ในหัวข้อเนี่ยเขาบอกว่าสนทนาธรรมตามกาลแล้วคำว่าตามกาลนะครับหมายถึงอะไรครับ
อืม คือก็ต้องดูกาลเทศะนะ
ครับ
การจะสนทนาธรรมต้องดูสภาพแวดล้อมดูอารมณ์ของคู่สนทนาด้วย ถ้าไม่เหมาะสมเนี่ยไม่เป็นการที่ไม่ควรไม่เหมาะสมนะก็อาจจะเกิดประโยชน์น้อยหรืออาจจะสร้างปัญหาได้
ครับ
นั้นบรรยากาศที่เหมาะสมคือเวลาเขาเข้าวัดเข้าวาเดินทางไปไหนอยู่ในรถที่มันแบบไปกับพวกคนที่เขามีความฝักใฝ่ในทางธรรมอะไรเงี้ยนักปฏิบัติธรรมคนวัดคนวาเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ยก็ชวนให้เกิดการสนทนาธรรมขึ้นได้ง่ายกว่า
ครับ ครับอย่าง
อืม
เวลาท่านเจ้าคุณพาคณะไปพุทธคยา
ใช่ไปอินเดีย อย่างเงี้ยใช่ได้เลยโอ้โห
ทุกคนก็จะตั้งใจฟังนั่งรถ4
ใช่
ชั่วโมงเนี่ย
จิตเป็นกุศลมาก
ครับ
<laughs> พาสวดมนต์ก็ได้พานั่งสมาธิบนรถก็ได้พาบรรยายไปเมืองไหนก็พูดถึงเมืองนั้นเมืองนี้พระเจ้ามาสมัยนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาที่นี่โปรดใครบ้างคนสำคัญในเมืองนี้คือใคร
ครับ
อย่างไปเมืองสวัสถีเนี่ยมีใครเป็นเซเลบริตี้ที่นี่บ้าง
ครับ
คนเหล่านั้นมีบทบาทอย่างไรต่อสังคมราชามหากษัตริย์เป็นใครโอ้คนก็ชอบใจก็อยากฟัง
ใช่เพราะว่า เขาไปด้วยใจที่เขา
ใช่ใช่
ใฝ่รู้อยากรู้นะครับ
เนี่ย ใช่เขาเรียกว่าตามกาลได้เลยเนี่ยตามกาล
แต่ว่าก็ต้องดูเพราะว่าต้องดูคู่สนทนาว่าเขาเองตอนนั้นน่ะเปิดรับขนาดไหน
ใช่ ใช่
นะครับเพราะบางทีเรามีใจเมตตาอยากจะ
อ่า อืม
คุยธรรมะกับเขาแต่เขายังอยู่ในภาวะที่ไม่พร้อมเนี่ย
ใช่
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มงคลไม่เกิดนะครับ
เขาจึงบอกว่าตามกาล
ครับ
ต้องไม่ใช่มัวๆ <laughs> นึกจะสนทนาอะไรก็สนทนาต้องดูการเวลาที่เหมาะสมด้วยอืมอืม
ครับผม แล้วในหัวข้อตรงนี้เนี่ยในฐานะของคู่สนทนาถ้าเราเห็นว่าเขามีปัญหาทางด้านอะไรอยู่เนี่ย
อืม อืม อืม
เราสามารถเลือกธรรมะไป ข้อที่เหมาะสมไปคุยกับเขา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาธรรมตามกาล
ครับ
สมมติว่าเรามีภูมิธรรมเรามีภูมิรู้เรามีองค์ความรู้ในด้านธรรมะอยู่เห็นบุคคลที่อยู่กับเราที่เราจะสนทนาด้วยเนี่ยเขามีปัญหาบางอย่างเนี่ยเราก็สามารถสอดแทรกไป
ครับ
โดยที่ไม่ต้องจู่โจมตรงๆก็ได้พูดอ้อมๆพูดแนะแนวในทางที่มันแบบทำให้เขารับฟังได้ง่ายๆและไม่เป็นการบังคับกันเกินไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่เอามาใช้ได้ในการช่วยเหลือบุคคลรอบๆตัวเรา
ครับ ครับเพราะจริงๆเวลาเขาเดินเข้ามาเนี่ยเขาก็อาจจะบอกปัญหาเราถ้าเราเป็นหัวหน้างานเขาเราเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับลูกมา
อืม อืม ใช่ อืมอืม อืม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  อืม
คุยอะไรกับเราเนี่ย
อืมอืม
ก็เป็นเรื่องถ้าเราสามารถเอาเรื่องของธรรมะเข้ามาสอดแทรกการสนทนาในครั้งนั้นก็จะ
อืม ก็จะ
คล้ายๆกับการสนทนาธรรม
เป็นการสอนธรรมะกันได้ด้วย
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืม
เป็นการพูดระหว่างพระกับ ฆราวาสใช่ไหมครับ
ได้หมดแหละ พระกับพระด้วยกันเพราะว่าธรรมะเป็นของที่สาธารณะทั่วไป
ฆราวาสกับฆราวาสก็ได้ ครับ
ใครเอาไปใช้ก็ไม่เหมือนอาหารนะ <laughs> ใช่ไหมเรามีอาหารอยู่เนี่ยมีกล้วยอยู่หวีหนึ่งเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมพระก็ฉันได้โยมก็ฉันได้ใช่ไหมลิงก็กินได้ <laughs> ใช่ไหมมันมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการ
ครับ
อืมอืม
เพราะสิ่งที่ ทำไปเนี่ยเขาก็บอกว่าแล้วความยากล่ะครับในการที่จะสนทนาธรรมนะฮะ
อืม อันนี้แหละอันนี้คือมีความยากระดับหนึ่งเพราะว่าการสนทนาธรรมนั้นมันต้องใช้องค์ความรู้ถ้าหากว่าสนทนาแล้วมันไม่เป็นธรรมขึ้นมากลายเป็นการข่มกันกลายเป็นการยกตนข่มท่าน
ครับ ครับ เออ
กลายเป็นพูดผิดอ้าวเอาธรรมะผิดๆมาสนทนากันเนี่ยมันก็กลายเป็นต่อยอดความผิดพลาดต่อยอดเป็นมิจฉาทิฏฐิไปได้เหมือนกันนะใช่
ครับเพราะบางครั้งเขาอาจจะมาลองภูมิเราใช่ไหมครับ
ใช่
ถามเรื่องนั้นเรื่องนี้
อันนี้ค่อนข้างยากพอสมควรเพราะฉะนั้นต้องได้คู่สนทนาที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมจริงก็จะเกิดประโยชน์มาก
ครับ ครับหรือบางครั้งถ้าเราไม่ทราบจริงๆเราติดไว้ก่อนได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาไปศึกษาเพิ่มเติม
ก็ได้อาตมาภาพเนี่ยเคยเป็นบ่อยเหมือนกันนะคือพุทธย้อนไปสมัยแต่ก่อนเนี่ย
ฮะ
พรรษาน้อยๆอยู่ ความรู้ความสามารถไม่เท่าไหร่แต่ความกล้าน่ะเกินร้อย <laughs> ไปสอนหนังสือโรงเรียนมัธยมเด็กมันก็ถามนู่นถามนี้บอกให้ขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวพระอาจารย์
ครับ คาบหน้า กลับมา
ไปคนมาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเขาถามบางเรื่องซึ่งเราก็เอ้ยไม่มั่นใจแล้วก็ยอมรับเราจะไปแบบจะไปไม่รู้มาอวดรู้เงี้ยสอนผิดสอนอะไรเงี้ยมันจะเสีย
อ่า ครับ ใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าไม่รู้ก็ยอมรับว่าไม่รู้เดี๋ยวกลับมาไปศึกษาเพิ่มเติม
ไม่มีใครรู้หมดทุก ไม่มีใครรู้ไปหมดทุกเรื่อง
ดีกว่าเราพูดไป
ไปอวดรู้ผิดๆเดี๋ยวไปสอนผิดๆอันตราย
ครับอันนี้คือความยากที่เกิดขึ้น
ใช่ ความยากใช่
ในฐานะคนคู่สนทนาล่ะครับความยากของคู่สนทนาล่ะ
ต้องจิตใจอ่อนโยน
ครับ
ต้องจิตเป็นกุศลเข้าไปนะถ้าหากว่า จิตไม่อ่อนโยนจิตเป็นอกุศลเนี่ยการภาวนา จะไม่มีประโยชน์น้อยกลายเป็นกิเลสสนทนาไปสนทนามากลายเป็นเกลียดชังกันกลายเป็นบาดหมางกันก็เป็นไปได้อาตมาภาพเนี่ยเคยมีประวัติเคยเทศคู่กับพระนะ
ครับ ครับ
ก็เหมือนสนทนาธรรมตามกาลนี่แหละเทศของธรรมะอะเทศธรรมไปตอบมาอย่างเงี้ยจะไปเจอคู่เทศ นะที่แบบท่านคือเราก็จะว่าโทษท่านก็ไม่เชิงนะเหมือนว่าเราซ้อมกันไม่ดีไง
ครับ
คือท่านทำให้เราหน้าแตกบนธรรมาสน์อ่ะคือพอเราท่านถามนู่นถามนี่เราก็ตอบไปแล้วท่านก็ มีโยมนั่งฟังด้วยท่านก็บอกว่าท่านพูดอย่างนี้ท่านไม่ค้นหาข้อมูลโอ้ยอย่างนี้มันไม่ถูกต้องไปค้นเยอะๆกว่านี้หน่อยอย่างโง่อะไรเงี้ยคือมันมาประจานเราต่อหน้าโยมอย่างเงี้ยนี่ก็กลายเป็นว่า กลายว่าเอ้ยเราไม่อยากพูดด้วยเราไม่อยากคุยด้วยว่าพอไปพูดไปคุยแล้วเหมือนเขาข่มเราอะข่มเราเราพูดเนี่ยท่านก็อ้างเอานู่นเอานี่แบบเหมือนพยายามแบบค้นคว้าให้มากกว่าเราแล้วก็มาข่มเราอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่อยากสนทนาด้วยเห็นไหม
ครับ แต่เราก็ต้องข่มไว้
ใช่แล้วก็ต้องข่มไว้
ให้เสร็จภารกิจในวันนั้นนะครับ
ใช่แต่จากวันนั้นก็ไม่อยากคุยด้วยอีก
<laughs> ซึ่งเราก็เลือกได้นะครับในการที่เราจะสนทนากับใคร
ใช่เราเนี่ยใช่อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูว่า
ครับ
การจะเลือกคู่สนทนาก็ต้อง
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ดูความ ดูอารมณ์ดูความรู้สึกดูจิตเป็นกุศลหรือไม่กุศลที่ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาได้
ครับในฐานะที่
อืม
ท่านเจ้าคุณเป็นพระนักเทศน์เนี่ย
อืม
การสนทนาธรรมระหว่างสองคนกับหมู่มากที่อยู่เป็นกลุ่มล่ะครับแตกต่างกันยังไงบ้างฮะ
อืม ก็มันได้อารมณ์คนละอย่างนะก็ดีทั้งสองอย่างนั่นแหละแต่ว่าหมู่มากเนี่ยก็ต้องยิ่งระวังให้มากเพราะคนหมู่มากความคิดความอ่านก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ฮะ ครับ
ก็จะสื่อสารเราไปเนี่ยก็ต้องตั้งสติให้ดีนะต้องเป็นห่วงความรู้สึกของคนที่ฟังด้วยแต่ถ้าสองคนก็จะเบาๆหน่อยสบายๆยิ่งถ้าเป็นเพื่อนฝูงทุกคนใกล้ชิดกันเงี้ยก็จะ
ฮะ
easy กว่าง่ายกว่านะ
ครับ ผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆกรณีที่เราไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับเพราะว่าเดิน
อืม
อาจจะมีโยมมาเยี่ยม
อ่า
ชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แต่ก็ขอสนทนาธรรมกับท่านอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมอืม
ท่านเตรียมตัวยังไงครับ
อันนั้นก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่
ครับ
ที่เราเคยบวชเคยเรียนมาเคยสนทนามาเคยบรรยายมาต้องระดมมาเพราะว่าเราจะมีคลังสมองส่วนหนึ่งที่เก็บเอาไว้ <laughs> อันนี้พูดจริงๆไม่ได้อดโอ้ตัวเองนะคือเราบวชมาเนี่ยเราก็อ่านหนังสือมาระดับหนึ่งเพราะนั้นการสอนเราก็เป็นครูสอนมาหลายปีเพราะนั้นบางครั้งนะก็ต้องเอาประสบการณ์เก่าๆเนี่ยเอามาออกมาใช้
ครับ ครับแสดงว่าเราต้องศึกษาไว้ตลอดเวลาอัปเดตตลอดนะครับ
อืม ใช่ใช่แล้วก็ ใช่ต้องอัปเดตไว้บางทีเราก็ทบทวนบางทีสิ่งที่เราไปบรรยายที่นู่นประเทศที่นี่ที่นั่นบางทีมันก็ยังไม่ลืมมันอยู่ในหัวเราโดยเฉพาะเราเป็นครูสอนหนังสือเนี่ยเราแปลธรรมบทมาเยอะมากแปลธรรมะมาเยอะมากก็จะช่วยดึงพวกนี้เอามาประยุกต์ใช้ในการพูดในการสอนได้
ครับ และหลายๆครั้งก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดไปเมื่อวานเป็นเหตุการณ์
อืม ใช่ใช่
ที่ทันด่วนทันควันที่เขาจะมาถามเราอะนะครับ
อืม ใช่ ใช่ใช่เพราะ
อันนี้ก็ต้องศึกษากัน
ใช่ก็เรียกสิบปัญจะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม การศึกษานะศิลปะมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ศิลปะการพูดการเทศการสอนหรือว่า เนื้อธรรมะต่างๆที่เราศึกษาไว้เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนอ่ะ
ครับ
มันยังอยู่
ถ้าวันนี้มีคนที่เราไปสนทนากับเขาแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะฟังเราครับเราจะ
อืม อืม
เข้าหาเขายังไงดีครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากนะการที่เราจะไปแสดงธรรมหรือไปพูดธรรมะให้ใครฟังเนี่ย มันต้องเป็นเรื่องที่ธรรมะจัดสรรพอสมควร
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงสมัยนี้สมัยพุทธกาลก็ยังมีคนไม่ฟังพุทธเจ้าก็ยังมี เราไปไล่ดูสิ
ครับ
บางคนพระเจ้าจะแสดงธรรมฟังก็ไม่อยากจะฟังก็มีปฏิเสธที่จะฟังก็มีเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมแล้วอย่างเราเป็นใคร <laughs> เราไม่ได้มีบารมีมากเหมือนพุทธเจ้านั้นเราก็ต้องไม่ย่อท้อ
ครับ
แต่เราต้องมีความพร้อมคือต้องเตรียมตัวเองให้ดีคือ ไม่ว่าสถานการณ์ไหนจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องสนทนาเราก็ต้อง เรียกว่าพร้อมที่จะควักอาวุธออกมาพร้อมที่จะเอาองค์ความรู้มา
ครับ
แสดงให้เขาฟังนะ
เพราะฉะนั้นใน
มันเป็นอะไรที่มันเราเป็นเหมือนนักรบในทางธรรมะ
เป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับทั้งสองฝั่งต้องดึงดูดกันให้ได้อาจจะเป็นเนื้อหาที่เขาสนใจก็อาจจะทำให้
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่
เขาอยากจะมาฟังเราพูดในเรื่องมากขึ้น
ใช่ แต่ถ้าหากว่าเขาไม่สนใจหรือเขาไม่อยู่ในความพร้อมเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวาง
ครับ
อย่าไปโลภไม่ได้อย่าไปข่มขู่บังคับเขาไม่ได้อันนี้ที่อันตรายมากเลยเขาเรียกอะไรนะอย่าข่มเข่าควายให้กินหญ้า
ครับ
มันนี่ไม่ได้ไปว่าใครนะคือควายเนี่ยถ้าเป็นชาวนาจะรู้ควายมันไม่หิวควายไม่อยากกินนะเราไปกดคอมาให้กินนะ
มันก็ไม่กิน
มันก็กระตักเรามันจะ แหวงเราอะเข่ามันจะมาทิ่มอกเราเนี่ย
ครับ
เราก็จะบาดเจ็บล้มตายได้เพราะนั้นคนไม่สนใจอย่าไปบังคับให้คนสนใจไม่ได้
ครับ
คนไม่หิวบังคับให้กินข้าวไม่ได้นั้นคนที่จะพูดจะสนทนาธรรมะก็ต้องมีลิมิตต้องมีความอดทนรอจังหวะความเหมาะสมหรือความสนใจของเขาด้วย
รอการหน้า
จะอย่าไปอยากมากจนแสดงออกจนเกินไปก็ดูไม่เหมาะ
ครับก็จะดูว่าเราอวดวิชาด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องมีความอดทนรอจังหวะเหมาะสมอืม
ก็ต้องดู ครับผม ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับอยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้บอกกับท่านผู้ชมทางบ้านย้ำอีกทีนึงครับเกี่ยวกับการที่เรามีคู่สนทนาธรรมอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการสนทนาธรรมตามกาลเนี่ยครับ
อืม อืม ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าการสนทนาธรรมตามกาลเนี่ยเป็นมงคลอย่างสูงสุดของชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อเราไปไหนอยู่กับใครตั้งแต่2คนขึ้นไป3คนขึ้นไปเดินทางท่องเที่ยวเดินทางพักผ่อนหรือว่าอยู่ที่บ้านไปมาหาสู่กันเนี่ยถ้ามีโอกาสได้สนทนาธรรมะกันบ้างก็จะเป็นการปลูกฝังอุปนิสัยให้เราเนี่ยมีอุปนิสัยในทางธรรมะและเมื่อเราสนทนาธรรมตามกาลบ่อยๆธรรมะก็จะค่อยๆซึมซาบมาสู่จิตใจของเราทำให้ใจของเรานั้นสงบเกิดเป็นสมาธิแล้วก็นำไปเป็นฐานของการปฏิบัติธรรมให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปได้ด้วยสาธุเจริญพร
ครับ ต่อไปนี้ต้องกราบขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการแผ่นดินธรรมนะครับได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น
สาธุ
Facebook รายการแผ่นดินธรรมหรือ YouTube ของ wat praram9 นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้นิรุต ศิวกุลและทีมงานทุกคนขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลางเป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์8 เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง